Inhuman เหล่ามนุษย์ผู้มีพลังพิเศษที่หลบซ่อนตัวอยู่ในเมืองแอตทิแลนด์บนดวงจันทร์ของโลก สวัสดีครับ วันนี้ SLOTZEE จะมาสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์ Inhuman แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ หลังจากข่าวการปรากฏตัวของ Black Bolt ได้โด่งดังไปทั่วโลก ทำให้นักวิทยาศาสตร์หลายคนสนใจเรื่องนี้ รวมไปถึงดร.อีแวนเด็กแลนด์ เขาสั่งให้ลูกน้องพาไปยังเกาะฮาวาย เพื่อตามสืบเรื่องของอินฮิวแมนคนนี้ ที่เรือนจำโออาฮู เด็กแลนด์ได้ติดต่อเข้าไปหานักโทษคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าแซมมี่ เด็กแลนด์ได้ยื่นข้อเสนอให้กับแซม ในการช่วยพาตัว Black Bolt มาให้กับเขา และกับการที่เขาจะช่วยให้แซมหนีออกจากคุกแห่งนี้ แซมจึงรับข้อเสนอจากเด็กแลนด์ Black Bolt ได้นึกถึงเรื่องในสมัยก่อน ในตอนเป็นเด็กที่ยังไม่ได้รับการ Regenesis Black Bolt บอกกับพ่อของเขาว่า ตัวเขาไม่อยากจะเป็นกษัตริย์ของแอตทิแลนด์ แต่ตรงข้ามกับน้องชายอย่าง Maximus ที่อยากเป็นกษัตริย์ ในขณะเดียวกัน นักข่าวได้เข้ามาสืบข่าวที่เรือนจำ แต่ผู้กองก็ได้ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ หลุยได้เข้ามาถามผู้กองเกี่ยวกับการแสดงพลังพิเศษของนักโทษ แต่ผู้กองก็ไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับตัวนักโทษคนนี้เลย แม้กระทั่งชื่อของเขา เพราะว่า Black Bolt ไม่ยอมพูดเลย ทางด้านของ medusa เธอได้เดินเข้ามาในเมือง และเห็นผู้คนได้ใช้เงินจากตู้ ATM เธอจึงพยายามเข้าไปบอกตู้ว่า เธอเป็นราชินีแห่งแอตทิแลนด์ ตอนนี้เธอต้องการเงิน แต่ว่ามันก็ไม่มีเงินออกมาให้กับเธอกอกรและสหายในดินแดนฮาวาย กอกรได้เตือนเพื่อนใหม่ของเขาว่า ถ้าจะหนีก็ให้หนีไปตอนที่พวกนั้นยังไม่มาที่นี่ เพราะว่าทหารพวกนั้นเขาฝึกมากับมือ แต่สหายแห่งฮาวายก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะสู้ร่วมกับกอกร ตอนนี้ Maximus ได้เข้ามาถามถึงข้อตกลงที่เขาได้เสนอกับคริสตัลในการสนับสนุนเขาแสดงเจตจำนงต่อหน้าสภาพันธุกรรมของเมืองแอตทิแลนด์ Maximus รับปากว่าถ้าคริสตัลช่วยสนับสนุนเขา เขาจะไว้ชีวิตคนที่เหลือได้กลับมาที่เมืองแห่งนี้ และนั่นจึงทำให้คริสตัลไม่มีทางเลือก เธอจำใจต้องยอมรับข้อเสนอของ Maximus จากนั้น Maximus ได้ติดต่อไปถามโอรานว่าได้พิกัดของ Black Bolt หรือยัง ซึ่งตอนนี้ออรานยังไม่ได้พิกัดของ Black Bolt Maximus บอกให้ออรานไปจัดการกับกอกรก่อน เพราะว่าตอนนี้เขาได้เปิดกำไลข้อมือสื่อสารเอาไว้ ออรานบอกว่าแค่เธอคนเดียวสู้กอกรไม่ได้ Maximus บอกว่าเขาจะส่งกำลังเสริมพร้อมกับมอร์ดิส นักฆ่าที่มีพลังทำลายล้างที่สุดรองจาก Black Bolt ในขณะเดียวกัน Maximus ได้ให้โบนาจาใช้พลังของเขาเพื่อส่องดูภาพหลังจากที่ Maximus เปิดประตูของมอร์ดิส แต่โบนาจาก็ไม่เห็นอะไร เพราะว่าเขายังไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ เมื่อ Maximus เปิดประตูออกมามอร์ดิสได้กล่าวทักทายพวกเขา ก่อนที่ Maximus จะยื่นข้อเสนอให้กับมอร์ดิสในการเป็นอิสระถ้าจัดการกับพวกราชวงศ์ได้ ตัดภาพมาที่คานัก ตอนนี้เขาเดินหลงทางมาพบกับบ้านหลังหนึ่งที่ทำการปลูกกัญชา ก่อนที่เขาจะถูกจับตัวเอาไว้ Blackbolt ถูกนำตัวไปที่ห้องขัง แซมจึงบอกให้ผู้คุมพาตัวนักโทษคนนี้ไปไว้ห้องของเขาก็ได้ ตอนนี้ทีมกำลังเสริมของออรานได้มุ่งเข้าไปในป่าของเกาะฮาวาย ซึ่งมันก็มีต้นไม้เต็มไปหมด มอร์ดิสบอกให้ฟอร่าใช้พลังควบคุมต้นไม้ของเธอในการเปิดทางในป่า medusa ด้วยความหิวของเธอ เธอได้แอบเข้าไปในบ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง ก่อนที่เธอจะมุ่งตรงไปหาของกิน และทำการสำรวจภายในบ้าน เธอได้ขโมยเอาชุดพร้อมกับอาหารติดตัวไว้ ก่อนที่จะพบหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งที่มันมีข่าวของ Blackbolt ทำให้เธอรู้ว่าตอนนี้ Blackbolt ถูกจับตัวไปที่เรือนจำ คานักที่ถูกจับมา ตอนนี้กลุ่มที่แอบปลูกกัญชากำลังหาทางจัดการกับคานัก โดยที่คนพวกนี้คิดว่าคานักเป็นคนบ้า คานักพยายามหาทางหนี เขาวิเคราะห์แล้วว่าทางเลือกนี้ดีที่สุด แต่ความเป็นจริง พลังของเขานั้นได้ผิดเพี้ยนไปจากเดิม ทางด้านของ Blackbolt เขาถูกพาตัวเข้าไปขังในห้องของแซม แซมถามไถ่ถึงที่มาของ Blackbolt เขาพยายามสื่อสารกับ Blackbolt แซมบอกว่าตัวเขาจะพา Blackbolt หนีไปเอง ออรานและทีมกำลังเสริมมาถึงพิกัดของกำไล แต่ว่าตอนนั้นทีมของมัคคณีได้กระหน่ำยิงออราน กอกรได้เข้ามาต่อสู้กับออราน แต่ว่าเธอก็สู้กอกรไม่ได้ ออรานจึงสั่งให้มอร์ดิสใช้พลังทำลายล้าง และนั่นก็ทำให้กอกรและเพื่อนของเขาต้องหนีตายจากพลังของมอร์ดิส ในตอนนี้คานักได้คิดว่าตัวเองนั้นไร้ประโยชน์ เพราะพลังของเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คานักคิดว่าเขาจะอยู่กับกลุ่มปลูกกัญชาดีกว่า ทางด้านของลุยที่พยายามตามสืบข่าวของ Blackbolt เธอถูกเตือนโดยผู้กองของเรือนจำ ที่เมืองแอตทิแลนด์ ตอนนี้ Maximus ได้เรียกให้สภาพันธุกรรมมาแก้กฎหมายในการปลดปล่อยชนชั้นแรงงาน ทุกคนต้องได้รับความเท่าเทียมกัน เขาบอกว่าเจ้าหญิงก็สนับสนุนตัวเขาเหมือนกัน ก่อนที่จะให้ทหารพาตัวเธอมาพูดต่อหน้าสภา คริสตัลได้กล่าวต่อหน้าสภาถึง Maximus เธอบอกว่า Maximus เป็นกษัตริย์กำมะลอ ก่อนที่เธอจะใช้พลังของเธอเพื่อหลบหนีไป และจากคำพูดนั้นก็ทำให้ Maximus ได้นึกถึงเรื่องในวัยเด็ก คีแทงเคยบอกว่าผลการวิเคราะห์ของ Maximus นั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมเลย และนั่นก็ส่งผลให้ Maximus เป็นได้แค่มนุษย์ธรรมดา และมนุษย์ก็ไม่สามารถเป็นกษัตริย์ของอินฮิวแมนได้ ตอนนี้คริสตัลได้หนีเข้าไปในห้องขังของล็อกจอ เธอใช้พลังแช่แข็งประตูเอาไว้เพื่อถ่วงเวลาไม่ให้ทหารตามเธอมา ก่อนที่เธอจะใช้พลังปลุกล็อกจอให้ตื่นขึ้น และให้พาเธอไปยังโลกมนุษย์ ตอนนี้ผู้คุมได้พาตัว Black Bolt มาที่ลานนักโทษ เพื่อให้นักโทษคนอื่นได้รุมสกรัม Black Bolt แต่ว่ามันไม่เป็นเช่นนั้น Black Bolt ได้รับการต้อนรับอย่างดีทำให้ผู้คุมโมโห ก่อนที่จะมีการก่อจลาจลเกิดขึ้น ตอนนี้นักโทษได้ทำการก่อความวุ่นวาย แซมจึงบอกให้ Black Bolt ตามเข้าไป ทั้งสองได้หนีไปในชั้นล่างของเรือนจำ ก่อนที่ Black Bolt จะพบว่าแซมก็เป็นอินฮิวแมนเหมือนกัน เขาใช้พลังความร้อนจากมือของเขาเพื่อทำลายกำแพง ก่อนที่จะหนีออกไปด้านนอกได้ ในขณะเดียวกัน medusa ได้ตามมา เธอพยายามตาม Black Bolt ไป แต่ว่าตอนนี้เด็กแลนได้นำเฮลิคอปเตอร์มารับตัวพวกเขา หลุยได้ตาม medusa เข้ามา ทำให้ medusa ใช้ปืนขู่ให้พาตัวเธอนั้นตามเฮลิคอปเตอร์ไป ทางด้านของคริสตัล เธอได้ teleport มาถึงโลกมนุษย์ ก่อนที่ล็อกจอจะหมดพลังไป และในขณะเดียวกันนั้นก็มีคนขับรถมาชนเข้ากับล็อกจอ เรื่องราวในตอนที่ 3 ก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้